ที่หลุมพรางของความคิดนะครับอย่างที่บอกว่าความจริงแล้วเนี่ย ที่ เรายังไม่สามารถใช้อ่าทัศนคติเชิงบวกเราได้เต็มที่เนี่ย บางทีเราก็ติดหลุมพรางนะครับ ทางความคิดอ่าบางอย่างอยู่ซึ่งความจริงแล้ว ถ้าทางการโค้ชเนี่ยเชื่อว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนมันได้ก็ต้องมาลองดูว่าอะไรที่ทำให้ เรายังไม่สามารถคิดบวกนะครับกับการทำงานกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อย่างเต็มที่นะครับมาดูทีละอันเลยนะครับบอกว่าข้อแรกคือเป้าหมายการทำงานเราเนี่ยไม่ชัดเจน นะครับ ไม่รู้ว่าเป้าจริงๆแล้วคืออะไรที่เราอยากต้องการไม่ว่าจะเป็นในการทำงานในการใช้ชีวิต เราได้ตั้งเป้า หมายไว้ไหมว่าเราอยากได้อะไรอยากเห็นอะไร อ่าเวลาตั้งเป้าแล้วเคยกำหนดระยะเวลาไหมว่าอยากเห็นมันเมื่อไหร่ นะครับ ปีใหม่ใครเคยตั้งเป้ามั้งไหมครับ ตั้งเป้าหมายชีวิต
มีครับมี
ลืมไปหรือยังนะเป้าคืออะไร เอ่อเป้าโบนัสก็ได้อ่า นะครับบอกพอผลออกเป้าหายเลย อ่านะครับ
บางก็น้อยไม่ใช่เหรอ
แล้วเรามาดูว่าทำอย่างไรให้ได้ตามเป้าใช่ไหมครับตามกฎของเรานะครับการการเรียนรู้ของเราโอเคนะครับ เขาเขียนเพราะว่ายิ่งชัดเท่าไหร่โอกาสสำเร็จยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้น นะครับ ไอ้ในการทำงานเราเคยได้ยินคำว่า smart goal ไหมครับ อ่า S M A R T ออกการตั้งเป้านี่ก็มีหลักในการตั้งเป้าเลยนะ เพราะว่าถ้าเป้าหมายที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายชีวิตหรือเป้าหมายการทำงานก็ตามนะครับ เขาปกติเขาใช้หลัก smart โทษครับ เขาบอกว่าตัวแรกคือ specific ครับเขาบอกว่า ตั้งเป้าเนี่ยให้มันเจาะจงนิดนึง ว่าอยากได้อะไร เช่น ตั้งเป้าว่าอยากรวยอย่างเงี้ย มันจะดูคลุมเครือมากรวยแค่ไหนอยากรวยอ่า
มันเป็นไปไม่ได้
อยากเป็นไปไม่ได้อ่าแล้วที่เป็นไปได้
คือ อ๋อที่เป็นไปได้นะครับ คือ พออยู่พอกินนะครับผม
พออยู่พอกินอ่าคำว่าพออยู่พอกินของเราคือยังไงครับ
ก็คือไม่เดือดร้อนในชีวิต ประจำวันของเรา
อ่าไม่เดือดร้อน ต้องแบบไหนถึงจะไม่เดือดร้อนครับ
ก็ไม่เยอะไม่เยอะมากไปไม่น้อยมากไป
ไม่เยอะ อะไรไม่เยอะอะไรไม่น้อยครับ
นี่ไม่เยอะ
นี่ นี่
อ่า
นี่ผมเป็นล้านนะตอนเนี้ย
อ่า
แต่ละร้านเลยไง ร้านนั้นไม่จ่ายแต่ร้านนี้เปล่า
ร้านนี้
หนี้ไม่เยอะกับอะไรนะเมื่อกี้
อ่าลืมแล้ว
อะไรมากอะไรน้อยอ่าอะไรมากอะไรน้อย
การใช้จ่ายแล้วกัน
ใช้จ่ายต้องไม่เยอะอ่า
ครับผม
อะไรอยากให้มากครับ
เงินเหรอ
รายรับดีกว่า
รายรับ
อ่ารายรับนะหนี้เยอะไม่ดีเนาะ
ไม่ดี
ไม่ดีก็เป็นไปแล้วอ่ะ
อ่า อย่างเงี้ยครับก็ อันเนี้ย มันเริ่มเห็นภาพชัดกว่าที่เราบอกว่าพออยู่พอกินไหม
ก็
ชัดมากกว่าไหมถ้ายังไม่ชัด เอาให้ชัดกว่านี้ รายรับ ระบุได้ไหมเท่าไหร่
ห้า
อ่า แล้วแต่ครับแต่ละคนจะมีตัวเลขของตัวเองอ่า
มีสามหมื่น
หนี้ที่บอกว่าไม่เยอะ เท่าไหร่ ใช้จ่ายที่บอกว่าไม่มาก
เท่าไหร่
เท่าไหร่
มีเป็นล้าน
ถ้าเราไม่เขียนมันออกมาเราจะไม่รู้เลยครับจริงๆว่าตอนนี้ แล้วตกลงเราได้ตามเป้าหรือยัง อ่าอันนี้คือหลักแรกคือ basic อ่ากับอันที่สองคือ
เป้า
measurable ครับคือ มันจะมาต่อเนื่องครับว่า วัดได้ไหม ไอ้เป้าที่เราพูดเนี่ยรวย มันดูแบบก็รวย เออเท่าไหร่อ่ะอยากมีเงินเท่าไหร่อยากมีเงินเก็บเท่าไหร่อยากมีเงินฝากเท่าไหร่ อ่านี่ต้องเป็นศูนย์ไหมหรือเท่าไหร่อย่างที่เราบอกว่ามันวัดเป็นตัวเลขได้ไหม หรือบางคนบอกว่าตั้งเป้าอ่ะมีสุขภาพที่ดี ยังไงอ่ะ
ไม่ยังไง
เออ ดียังไงอ่ากับตั้งเป้าว่าตรวจสุขภาพปีนี้ ทุกตัวเลขต้องไม่เกิน อย่างเงี้ยอ่ามีตัวเลขไขมันต้องไม่เกินเท่านี้ น้ำตาลต้องไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบหก เนี่ยสามารถวัดได้ไหมเป้าหมายของเราถ้าวัดไม่ได้เราจะไม่รู้ว่าเราเราไปแค่ไหนแล้วครับ เออเราได้ถึงเป้ายังอยากได้เงินเดือน สามหมื่น ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่า มันจะชัดกว่าที่บอกว่า อยากก้าวหน้า อ่าอยากทำงานแล้วก้าวหน้า แล้วแล้วมันก้าวหน้าอย่าง อ่าก้าวหน้าไปวัดด้วยอะไรใช้เงินเดือนก็ได้ใช้ตำแหน่งก็ได้อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นตัววัดเป้าหมายที่เราอยากได้ มีตัววัดแล้วหรือยัง นะครับตัว A ครับ attainable คือ เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเป็นจริงได้รู้ว่ามันมีโอกาสจะเป็นจริงได้ด้วยวิธีอะไร อ่านะครับไม่ใช่ตั้งแบบโอ้ยอยากเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะ รวยแบบสักพันล้านอย่างเงี้ยโอ้
อยากถูกอิชิตันอะไรก็ว่าไป
เออ ใช่ ถ้าตั้งเป้าอยากถูกอิชิตันมันจะมันจะส่งผลกับพฤติกรรมเรานะ เออเป้า
ทุกวันเลย
เป็นไง
เบาหวานขึ้นตาเลย
เอออย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันเนี้ยสำคัญเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นว่าเรา มันให้อะไรเรา อ่า ความจริงมันจะเป็นกิฟต์นะครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจตัว R เดี๋ยว R คือเป้าเนี้ยมันให้ประโยชน์อะไรกับเรา เราถึงจะทำอย่างที่เราคุยว่าเราเห็นประโยชน์ของมันไหม อ่ามีโอกาส มี realistic มีโอกาสเป็นไปได้จริงไหม นะครับ เป็นจริงได้แล้วก็ให้ประโยชน์อะไรเราในความเป็นจริงได้ด้วย นะครับไม่ใช่ตั้งเป้าแล้วเป็นเรื่องคนอื่นนะครับ เราจะไม่ทำอ่าต้องรู้ว่าได้อะไรแล้วก็สุดท้ายคือกำหนดเวลาว่า จะเอาเมื่อไหร่ เคยตั้งเป้าแล้วเคยขีดเส้นตายมันไหมฮะ
ไม่ เพราะชีวิต
ยัง
ไม่แน่ไม่นอน
อ่าใช่ไหมเราปล่อยให้ชีวิตไปตาม ตามธรรมชาติของมันลองเปลี่ยนใหม่ครับลองขีดดูว่าเราอยากได้มันเมื่อไหร่ นะ เมื่อกี้เราพูดถึงเป้าแล้ว ไอ้ตัวที่จะทำอ่ะสิ่งที่จะทำอ่ะ เราเคยเขียนแผนมันออกมาไหม เราเคยเขียนแผนงานทำงานไหมครับ เคยไหม action plan ต้องเขียนไหมผมไม่แน่ใจว่าแผนกที่ท่านทำต้องเขียนไหมครับพี่พี่ทำไม่ต้องเขียนใช่ไหม อ่ามีคนอื่นเขียนให้
ใช่
ใช่ไหมทำไมเขาต้องเขียนให้เรา ทำไมเขาต้องเขียนว่า action plan ให้เราว่าเราต้องทำอะไร
ให้เป็นไปตามแผน
อ่า เขารู้ว่าเป้าหมายเขาต้องการคือ
การส่ง
ต้องทำอะไรถึงจะได้ตามเป้า แล้วเป้าเราเองอะ เรารู้ไหมต้องทำอะไรถึงจะได้ตามเป้า
เราต้องทำให้ได้ตามแผน
อะไรนะครับ
เราต้องทำให้ได้ตามแผน
ก็คือต้องรู้ว่าทำอะไรตอนไหนมันถึงจะได้ตามเป้าถ้าเราไม่เขียนเอามันออกมามันก็จะฟุ้งๆลอยๆในสุดมันก็ไม่ได้ทันที นะครับอย่างนี้เราต้องตั้งใจว่าถ้าทุกคนตั้งใจว่าจะตั้งเป้าว่าจะเป็นคนคิดบวกให้มากขึ้น เราก็จะรู้แล้วว่า วิธีการเราจะทำอะไรได้บ้าง อ่าแต่เรารู้ว่าคิดบวกมันมีผลดีต่อเรานะมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเรารักตัวเองมากขึ้น อย่างนี้ครับอ่าเป้าชัดเจนแล้วว่าจะคิดบวกนะครับ อ่าจะวันนี้จะปล่อยไม่ปล่อยความคิดลบมาเกินกี่ครั้งก็ว่าไปเดี๋ยววัดอย่างนั้นก็ได้อ่า
ลบทำไม
อ่านะหรือจะคิดบวก ถ้าเรื่องไหนคิดบวกจะปรับให้เป็นไอ้คิดลบจะปรับให้เป็นคิดบวกให้ได้ ห้าครั้งต่อวันอ่าสิบครั้งต่อวันก็แล้วแต่ มันสามารถทำได้จริงนะครับว่าเออเราสามารถตั้งเป้ากับความคิดแม้กระทั่งเรื่องนี้การปรับทัศนคติถ้าเราอยากถ้าเราอยากเห็นมันถ้าเรารู้ว่ามันได้ประโยชน์ลองครับลองตั้งเป้าแล้ว เราจะทำยังไงให้มันได้ ถ้ามันยังแล้วเราจะรู้ว่าถ้ายังไม่ได้เราต้องทำอะไรเพิ่ม อ่าเขียนมันออกมานะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะได้ฝึกเขียนกัน นะครับรับโจทย์มาแล้วนะครับอันนี้ทำงานพอรับโจทย์มากลายเป็นรู้สึกกังวล พอได้รับงานยากมีใครเป็นไหมครับ งานที่ยากกลายเป็นเรื่อง กังวลใช่ไหมครับกลายเป็นข้อทำให้เราไม่สบายใจ นะ งานที่ยากคืออะไรครับ งานที่ยากคืออะไรครับ
งานที่ไม่เคยทำ
งานที่ไม่เคยทำใช่ไหมครับ
อืม
แต่
ไม่ท
มันจะไม่มันจะไม่ได้ออกจากตัวอ่า
ตัว ไม่เคย
งานที่ไม่เคยทำถ้ามองในแง่ลบมันก็คือ ยากอย่างที่เราพูดเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ ถ้าจะมองให้เป็น
ท้าทาย
เป็นบวกได้อะไรมองไงบ้างฮะ
ท้าทาย
ท้าทายมองอย่างอื่นได้อีกไหมครับ อะไรนะ ประสบการณ์อ่าเนี่ยครับให้ประสบการณ์ ตอนนี้เรา มองแบบไหนครับกับงานที่เราได้รับในปัจจุบัน
ยาก มันยาก
อ่า
งานที่ได้ทำ
ท้าทาย
ถ้ามองยากก็แสดงว่า เรากำลังติดกับดัก
แล้ว
ตัวนี้อยู่
ทำไปเรื่อยๆ
นะครับ งานที่ท่านทำอยู่ทุกวันนี้ครับ ทำมากี่ปีแล้วครับ สิบปี
อุ้ย
จำปีแรกที่ทำงานชิ้นนี้ได้ไหมครับ จำได้ไหมความรู้สึกตอนที่ทำงานชิ้นแรกไอ้งานเนี้ยชิ้นครั้งแรกตอนนั้น รู้สึกไงกับมันนะตอนนั้น
ตอนนั้นยาก
เราทำได้ไหมครับตกลง
ทำได้
ก็
มันก็ยากทุกวัน
ทำไมเออ มันยากขึ้นทุกวันทุกวันแสดงว่างานของปีนี้ยากกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วยากกว่าปีก่อนนู้นใช่ไหมครับ แล้วท่านผ่านมาได้ไงครับแต่ละปี ใช่ไหมครับท่านก็รู้สึกว่ามันยากนะแต่จริงๆแล้วท่านทำได้ไหมอ่ะ
ได้
ดังนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นข้อ ความรู้สึกของเราเป็นทัศนคติของเราต่องาน
เป็นทัศนคติของเรามาก
อย่างเงี้ยครับ
มันมีความที่กลัวว่าจะทำไม่ได้แต่เรายังไม่ได้ทำไง
ไม่แปลก อ่า
กลัวก่อน
ไม่แปลกครับ
กลัวก่อนทำอ่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นอันนึงของธรรมชาติสมองเราใครเคยโดนน้ำท่วมตอนปีอะไรนะห้าสี่
ทั้งหมดเลย
หมดเลยใช่ไหมครับอ่า ตอนที่น้ำก่อนจะท่วมกับตอนที่ตอนท่วมไปแล้วอันไหนเรากลัวเยอะกว่ากันฮะ ความรู้สึกเราเครียดตอนไหนมากกว่า
ก่อนจะท่วม เพราะเราไม่รู้มันจะมาอย่างไร
อ่า ได้เรียนรู้อะไรครับ
ใช่
ได้เรียนรู้อะไร ตอนที่ก่อนน้ำจะท่วมอ่ะยังไม่เกิดขึ้นเลยนะกลัวมากเลย แต่พอท่วมแล้วกลับกลัวน้อยกว่าเครียดน้อยกว่า
แต่ผมว่าเครียดแล้วหนุกดีครับ
เพราะอะไรฮะ อ่า อ่า
หนุก
สนุกดีอ่า
สนุกครับสนุก
นี่แบบบวกสุดเลยนะ
ครับผม
เออ เพราะอะไรเออทั้งทั้งที่ ตอนแรกยังไม่มีผลกระทบเลยนะ
อ่า
แต่ตอนหลังอะผลกระทบเกิดขึ้นแล้วแต่ท่านเก็บเครียดน้อยลงเพราะอะไรครับ
ปล่อยวางแล้ว
มันผ่าน
มันเกิดผ่านมาแล้ว
มันผ่านมาแล้วอ่ะ
มันหลุดผ่านมาแล้วมันเกิดไปแล้วยอมรับได้
ทุกวันนี้
ไม่คิดเกินจริงไม่เกินความคาดหมายอะไรก็ตาม ท่านมองเห็นอะไรในงานท่านบ้างครับ ตอนนี้สิ่งที่ท่านบอกว่าท่านกลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวมันยากเกินความสามารถ จริงๆแล้ว ท่านผ่านมาตั้งกี่ปีแล้วกับงานที่เห็นว่าเป็นลักษณะนี้ ท่านผ่านมาได้เป็นสิบสิบปีแล้วแล้วเชื่อปีหน้าท่านก็จะรู้สึกถ้าเหมือนเดิมนะ ถ้ายังไม่ปรับนะก็จะรู้สึกว่าปีหน้ามันจะยากกว่านี้อีก
อืม
ใช่ไหม ดังนั้นจริงๆแล้วเรามองไปอย่างนี้ตั้งแต่แรกสบายใจตั้งแต่ตอนนี้ได้ไหม เออแทนที่จะไปสบายใจปีหน้า ทำได้ไหม อย่างที่บอกว่าอยู่ที่เราเลือกครับว่าเราจะมองยังไงแต่ข้อที่จริงคือเราเคยผ่านมาแล้ว นะครับ ขาดวินัยตัวเองชอบผัดวันประกันพรุ่งนะครับ เนาะมันก็ไม่เกิดการกระทำสักทีมันก็ยัง
ขาดไม่ได้
อ่าเป็นไงพอยังไม่ทำมันก็ความรู้สึกมันก็
ไม่อยากไม่อยาก
ไม่อยากทำก็กลัวก็กังวลก็อะไรก็ตาม นะครับเพราะเป็นสิ่งที่เรายังไม่เห็นสมองไม่ชอบสิ่งที่เรายังไม่เห็น ใช่ไหมที่เราคุยกันเมื่อเช้าสิ่งที่เกิดความคาดหมายสมองจะไม่ชอบ กลัวความล้มเหลวกลัวการถูกปฏิเสธก็คล้ายๆกันใช่ไหมครับกลัวไปก่อนกังวลไปก่อน นะ ไม่มุ่งมั่นไม่ทุ่มเทในเป้าหมายตัวเองอย่างจริงจัง อันนี้กลับไปที่ตัวเป้าหมายครับ ถ้าเราไม่มุ่งมั่นไม่ทุ่มเทในเป้าหมายแสดงว่า เรารู้สึกยังไงกับเป้าหมายนะครับ อะไรนะครับ
ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงอ่า รู้สึก ทำไม่ได้อ่ารู้สึกถึงข้อจำกัดของตัวเองรู้สึกอะไรไหมครับ เป้าหมายที่เราไม่มุ่งมั่นไม่ทุ่มเทกับมัน
มันไม่สำคัญ
มันไม่สำคัญ มันไม่เป็นประโยชน์กับเราใช่ไหมครับ กังวลเรื่องเดิมๆอยู่เสมอ นะครับเลยไม่ยอมออกจากคอมฟอร์ทโซน อันนี้บอกว่าถ้าเราไม่ใช้การคิด ใช้แต่ความรู้สึก เราจะไม่เคลื่อนครับ
ก็จะอยู่แต่ตรงนั้น
เราก็จะอยู่ตรงนั้น เยี่ยมมากครับ ลองคุยกับเพื่อนดูครับว่าเราแอบติด หลุมพรางตรงไหนบ้าง นะครับ อ่าเราคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนดูนะครับว่าเราติดตรงไหนบ้างเราคิดว่าเราจะจัดการกับมันยังไงดีอ่าเชิญเลยครับคุยกับเพื่อนดูครับ